นะครับน็อตไม่เคยขันไม่เคยเคลมประกันเลย ไม่มีตำหนิใดๆนะฮะเบาะ ไฟฟ้าคู่หน้านะครับออปชั่นให้มาครบด้านในนะครับด้านในเป็นเบาะสี เบาะสีเบจเบาะสีครีมนะครับปรับเอนไฟฟ้านะครับเป็นเบาะมิกกี้เมาส์ต่างกันเท่าตัวนะครับท่านใดสนใจรุ่นไหนนะครับชอบคันไหนบอกเลยว่าสองคันที่เข้าใหม่นี้เด็ดแน่นอนครับ สวัสดีครับสวัสดีท่านผู้ชมทุกๆท่านนะครับวันนี้ผมมีรถ MPV รถครอบครัวยอดนิยม สอง รุ่นนะครับสองสไตล์สองสี Black and White นะครับสองคันสอง เวอร์ชันนะครับซึ่งราคาค่อนข้างจะแตกต่างกันพอสมควรนะครับเพราะรุ่นนี้เป็นรุ่นก่อนปี สองพันสิบสอง นะครับราคาอยู่ประมาณล้านต้นๆ อีกคันฝั่งขวามือของผมนะครับเป็นเจเนเรชันสุดท้ายนะครับราคาอยู่ประมาณเกือบสามล้านบาทสองคันนี้นะครับราคาต่างกันเท่าตัวนะครับท่านใดสนใจรุ่นไหนนะครับชอบคันไหนบอกเลยว่าสองคันที่เข้าใหม่นี้เด็ดแน่นอนครับผมจะพาไปดูก่อนคันแรกเลยนะครับคันนี้สีขาวนะครับจดทะเบียน สิบเจ็ด พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นะครับหรือปี สองพันยี่สิบ นั่นเองรถอายุแค่ สอง ปีกว่ายังไม่ถึง สาม ปีนะครับพฤศจิกาจะครบ สาม ปีเต็มนะครับนี่อยู่ประมาณสองปีครึ่ง สองปีครึ่งนะครับอันผ่านรุ่นนี้นะครับ เป็นรุ่นสุดท้าย ดูจากกระจังหน้านะครับที่มีความดุดันนะครับโฉบเฉี่ยวทันสมัยมากนะครับรุ่นนี้เป็นรถที่ได้รับความนิยมเป็นอย่างมากเพราะว่าอะไรครับเพราะว่าเป็นแบรนด์โตโยต้านะครับเครื่องยนต์อะไรสมรรถนะนะครับรวมไปถึงอุปกรณ์ฟังก์ชันการใช้งานสมบูรณ์มากนะครับและไม่มีปัญหาใดๆเลยเป็นรถที่ได้รับความนิยมสำหรับรถที่ใช้เองรถครอบครัวหรือแม้แต่รถผู้บริหารก็แล้วแต่นะครับเดี๋ยวเปิด ขุมพลังให้ดูก่อนว่าเครื่องยนต์ สองพันห้าร้อย ซีซี รุ่นนี้เป็นอย่างไรบ้างนะครับจะเห็นว่า ห้องเครื่องยนต์นะครับใหม่มากนะครับรถไม่เคยทำสีไม่มีอุบัติเหตุนะครับฝากระโปรงหน้าน็อตไม่เคยขยับเลยนะครับน็อตไม่เคยขันไม่เคยเคลมประกันเลยนะครับจะสังเกตว่าสติกเกอร์นะครับ จากญี่ปุ่นนะครับ น้ำยา รุ่นใหม่นะครับ สติกเกอร์ยังอยู่ครบจากโรงงาน นะครับ รถไม่เคย โดนหน้ามาเลยนะครับคาหน้าเดิมๆ ต่อมามาที่ล้อแม็กล้อแม็กก็ถือว่าเป็นล้อแม็กเป็นลาย ตรงรุ่นเลยนะครับปี ยางปี สองพันยี่สิบเอ็ด เป็นยางแม็กซิสขอบ สิบแปด นะครับ รุ่นนี้แม็กตรงรุ่นยาง สองสามห้า สี่สิบห้า นะครับ แซด อาร์ สิบแปด สีขาว White Pearl นะครับคันนี้ภายในเป็นสีดำ นะครับภายในเป็นสีดำ นะฮะ เบาะภายในเรียบร้อยมากนะครับเบาะคนขับไม่มี ไม่มีตำหนิไม่มีแตกใดๆนะครับรถสองปีกว่านะครับพวงมาลัยนะครับหัวเกียร์ นะครับไม่มีตำหนิใดๆนะฮะเบาะ ไฟฟ้าคู่หน้านะครับออปชั่นให้มาครบไม่ว่าจะเป็นขับเองหรือจะมีคนขับให้นะครับก็ไม่ผิดหวังนะครับ สตาร์ทเครื่องแล้วครับ ระบบแอร์ทุกอย่างสมบูรณ์นะครับ สมบูรณ์เลขไมล์นะครับ เดี๋ยวเลขไมล์ขึ้นมานะครับ อ่าไปกด โอ ดี off โอเค trip A trip B เก้าหมื่นสามพันหนึ่งร้อยสามสิบแปด กิโลเมตรเลขไมล์ เก้าหมื่น กิโลนะครับ รุ่นนี้ให้มาครบเลยไม่ว่าจะเป็นจอหน้านะครับใส่จอใหม่เป็นจอ Android นะครับ รวมไปถึงจอด้านหลังนะครับเพิ่มมานะครับเป็นจอพับด้านหลัง นะครับหลังคาซันรูฟไฟหลังคาไฟ ambient light นะครับเปลี่ยนสีได้นะครับที่แผงประตูที่หลังคา นะครับรวมไปถึงเบาะหนังแท้เบาะ ตัวนี้เป็นรุ่นท็อปนะครับ S C Package นะครับจะเป็นเบาะมิกกี้เมาส์ เบาะสามารถปรับเอนที่รองขาสามารถยกขึ้นมาได้นะครับสะดวกสบายมากนะครับเป็นรถสำหรับผู้บริหารด้านหลังมีช่อง ยู เอส บี นะครับสำหรับเสียบชาร์จโทรศัพท์เพิ่มความสะดวกสบายในการใช้งานนะครับสิ่งที่ผมชอบมากที่สุดนะครับสำหรับ Toyota Alphard Vellfire นะฮะที่รับความนิยมคือประตูไฟฟ้าครับประตูไฟฟ้าเขา ออกแบบมาเพื่อการใช้งานที่สะดวกสบายจริงๆนะฮะประตูนิ่มมากนะครับและหลายแบรนด์ที่ทำประตูสไลด์ไฟฟ้า นะครับไม่ได้นิ่มไม่ได้สะดวกสบายอย่างนี้นะครับแล้วปัญหานี่เขาน่าจะน้อยมากนะครับไม่จะดึงเปิดหรือว่าจะกดด้วยรีโมทก็แล้วแต่นะฮะสะดวกสบายมากนะครับ รีโมทสั่งงานหรือคนขับ control ก็ได้นี่คือข้อดีของ Alphard ข้อดีของ Vellfire ที่รับความนิยม นะครับ คันนี้ภายในใหม่มากสีดำนะครับ สีดำเข้มสปอร์ตเลยทีเดียวนะครับสปอยเลอร์ด้านหลังนะฮะทุกอย่างไม่ตำหนิใดๆนะครับ เดี๋ยวนะประตูหลังไฟฟ้าด้วยนะครับสำหรับคันนี้ สำหรับ ท่านที่ ต้องการใส่ของเดินทางนะครับก็สามารถพับเบาะแถวที่สามนะครับยกขึ้นมาด้านข้างใส่ของได้เยอะแยะเลยนะครับเดินทางอยู่สี่ท่านนะครับข้างหลังใส่กระเป๋าใส่ถุงก๊อฟใส่ของเล่นใส่ที่นอนใส่ได้หมดทุกอย่างที่จะใส่เข้าไปนะครับเครื่องยนต์ สองพันห้าร้อย ซีซี เป็นเครื่องบล็อกเดียวกันอยู่ในแคมรี่เพราะนั้นอารมณ์อะไรหายห่วงเลยถ้าต้องการที่นั่งเพิ่มก็เอาลงมานะครับนั่งได้อีกสามที่นั่งเป็นเจ็ดที่นั่งนะครับ ประตูไฟฟ้าคันนี้ครบจริงๆนะครับบางคันเอง ฝาท้ายนะครับไม่ไฟฟ้าก็มีเบาะไม่ไฟฟ้าก็มีออปชั่นเราเลือกได้แต่คันนี้เป็นรุ่นท็อปสุดนะครับ S C Package ภายในสีดำเบาะมิกกี้เมาส์นะครับ โอเคนะครับคันนี้อ่ะมามาสรุปคันนี้ก่อนคันนี้ รถปี สองพันยี่สิบ นะครับรถสองปีกว่าสามปีเลขไมล์อยู่ประมาณ เก้าหมื่นสามพัน กิโลเมตรนะครับรถใหม่อยู่ประมาณ สามล้านห้าแสนนะครับรถใหม่สามล้านห้าแสนคันนี้ราคาพิเศษนะครับสำหรับลูกค้าที่ติดตามทางเพจนะครับปกติขายอยู่สองเก้าเก้านะครับสามล้านมีทอน วันนี้ท่านใดที่ติดตามดูนะฮะ ติดตามอยู่ในช่องทาง YouTube นะฮะสองล้านเก้าแสนห้าหมื่นพอครับสองล้านเก้าแสนห้าหมื่นรถคันนี้สภาพ สวยๆเดิมๆอย่างนี้นะครับรถไม่มีอุบัติเหตุใดๆเลยนะฮะปียี่สิบด้วยนะครับสองล้านเก้าแสนห้าหมื่นบาทครับสนใจโทรหาได้เลยนะครับศูนย์ แปด สี่ เจ็ด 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 หก หก เก้า เก้าหรือ ไลน์ ไอ ดี ทีมงานนะครับให้ไว้นะครับ add ไลน์ผมมาคุยได้ทุกวันนะฮะหรือจะมาดูตัวจริงที่มงคลคาร์เซ็นเตอร์อุบลราชธานีก็สามารถมาดูได้หรือจะอยู่ต่างจังหวัดให้เราส่งรถให้ที่บ้านให้ไฟแนนซ์ไปเซ็นที่บ้านด้วยความยินดีทั่วประเทศไทยครับอ่ะต่อไปมาดูคันนี้นะฮะ อ่า และอีกคันหนึ่งนะครับที่อยากนำเสนอนะครับเป็นรถ MPV ยอดนิยมเพราะคันนี้ราคานะครับราคาประหยัดจากรถใหม่เยอะนะครับเหลืออยู่ประมาณหนึ่งในสามนั่นเองนะครับเป็น Alphard gen ที่สองรุ่น Minor Change แล้ว Minor Change นะฮะรุ่นนี้ออกมาปี สองพันแปด Minor Change ก็คือปรับกระจังหน้านะครับที่เป็นขั้นเป็นขีดโครเมียมที่ใหญ่ขึ้นนะครับเพิ่มความสวยงามสะดุดตามากยิ่งขึ้นรวมไปถึงไฟหน้าโปรเจคเตอร์ที่ ดูโฉบเฉี่ยวแล้วก็ใหญ่ขึ้นนะครับแล้วก็ไฟตัดหมอกด้านล่างที่ ดูดีและทันสมัยมากยิ่งขึ้นเองนี่คือเป็นรุ่น Minor Change ในปี สองพันสิบสอง นะครับคันนี้ปี สองพันสิบสอง ซึ่งเครื่องยนต์นะครับเป็นบล็อก สองพันสี่ร้อย ซีซี ที่อยู่ใน Toyota Camry นะครับ รุ่นนี้ Camry ใช้ สองพันสี่ รุ่นหลังมาใช้ สองพันห้าร้อย เหมือนคันก่อนหน้านี้นะครับเครื่องยนต์เบนซินล้วนไม่ได้ติดแก๊ส แอล พี จี เหมือนกันครับมาตรฐานมงคลคาร์เซ็นเตอร์แผ่นกันความร้อนนะครับยังอยู่สติกเกอร์ยังอยู่ครบการที่มีภาษาไทยอย่างเงี้ยมีคำเตือนมี ห้ามสัมผัสอย่างนี้แสดงว่ารถคันนี้ผ่านการจำหน่ายโดยศูนย์โตโยต้ามอเตอร์ประเทศไทยนะฮะน็อตฝากระโปรงไม่เคยขยับนี่คือมาตรฐานของ รถคันนี้นะครับเพราะนั้นไม่มีอุบัติเหตุไม่มีการชนด้านหน้าอย่างแน่นอนนะครับเวลไฟปี สองพันสิบสอง Minor Change นะครับเครื่องยนต์ สองพันสี่ ล้อแม็กนะครับเป็นล้อแม็กขอบ สิบเจ็ด ยางจะกว้างขึ้นจะหนาขึ้นจะสูงขึ้น ทำให้เกิดมีความนิ่มนวลนะฮะในการ absorb ในการให้ลดการสั่นสะเทือนของเครื่องอของช่วงล่างนะครับเพราะนั้นนิ่มขึ้นนั่นเองขอบ สิบเจ็ด นะครับเป็นยาง แม็กซิสบราโวนะครับ คันนี้ ด้านในนะครับด้านในเป็นเบาะสี เบาะสีเบจเบาะสีครีมนะครับปรับเอนไฟฟ้านะครับเป็นเบาะมิกกี้เมาส์ นะครับแล้วก็สามารถยก รองเท้านะครับเพราะนั้นสะดวกสบายในการเดินทางอย่างแน่นอนนะครับที่สำคัญนะครับคันนี้นอกจากจะเป็นเอนไฟฟ้ารองเท้าไฟฟ้านะครับรองขาไฟฟ้าแล้ว ตัว เบาะนะครับผู้โดยสารตอนหลังก็สามารถปรับนวดได้ด้วยนะครับมีเบาะนวดด้วยนะครับคันนี้นะเดี๋ยวขออนุญาตดูภายในห้องแผงหน้าปัดนะครับห้องคอกพิทห้องคนขับคันนี้นะครับเบาะด้านหน้าเป็นเบาะธรรมดาปรับปรับมือธรรมดาเป็นระบบแมนนวลนะครับ เลขไมล์นะครับปี สองพันสิบสอง คันนี้เลขไมล์อยู่ที่นะครับ เดี๋ยวนะครับขออนุญาตสตาร์ทเครื่องกดแล้วไม่ขึ้นนะครับโอเคสตาร์ทติดแล้วนะครับ ปี สองพันสิบสอง เลขไมล์อยู่ที่ สองแสนสามหมื่นห้าพัน กิโลเมตรนะครับคือเลขไมล์ของ Alphard คันนี้ซึ่งคันนี้จอนะครับจอเป็นจอ ของ Toyota สังเกตง่ายๆนะครับถ้าเป็นรถจากศูนย์ Toyota จอเองจะพิมพ์คำว่า Toyota อยู่ใต้ อยู่ใต้เครื่องเสียงนั่นเองนะครับนี่บ่งบอกให้เห็นว่าคันนี้รถขายผ่านศูนย์ Toyota Motor ประเทศไทยนะครับนอกจากมีจอหน้าแล้วมีจอมีกล้องถอยครบแล้วนะครับมี จอหลังด้วยนะครับจอหลัง มีจอหน้าจอหลังมีหลังคาซันรูฟนะครับมีไฟหลังคานะครับปรับเปลี่ยนสีได้นะครับตามรูปแบบของ Toyota Alphard Vellfire นะครับภายในสีครีมภายในสีเบจนะครับเน้นความหรูหราเน้นความทันสมัยนะครับเน้นความ พูดง่ายว่า วี ไอ พี นะครับสำหรับสีเบจนั่นเองนะครับดูสะอาดสะอ้านตาดีนะครับ เบาะ ด้านหลังสามารถพับแขวนได้นะครับนั่งตรงกลางได้เป็นเจ็ดที่นั่งแต่ให้นั่งสบายๆมีที่เท้าแขนผมว่าหกที่นั่งกำลังดีนะครับประตูหลังเป็นประตูหลังไฟฟ้าด้วยนะครับสำหรับคันนี้นะฮะ ปิดไฟฟ้าได้ด้วยนะครับประตูข้างไฟฟ้าประตูหลังไฟฟ้านี่คือความสะดวกสบายนะครับ ที่ทำให้รถ Toyota Alphard หรือ Toyota Vellfire รับความนิยมสเกิร์ตรอบคันนะครับด้านหน้าด้านหลังให้มาครบนะครับคันนี้ก็ถือว่าเป็นรถที่สภาพดีมากๆนะครับประตู ประตูเขาเรียกอะไรปิดนิ่มเนาะทั้งประตูหน้าประตูหลังนะครับนี่คือเหตุผลที่ Toyota ได้รับคำความนิยมสำหรับรถครอบครัวนะครับซึ่งรถใหม่นะครับก็อยู่ประมาณสามล้านกว่าบาทสามล้านห้าคันนี้นะครับราคาพิเศษนะครับสำหรับท่านที่ติดตามในช่องทาง YouTube นะฮะหรือช่องทางต่างๆของมงคลคาร์เซ็นเตอร์นะครับราคาพิเศษแค่หนึ่งล้านสองแสนห้าหมื่นบาทเท่านั้นล้านสองห้านะครับปีสิบสองมิกกี้เมาส์นะครับรถไม่มีอุบัติเหตุใดๆสีดำภายในสีเบจนะครับเบาะนวดไฟฟ้าด้วยนะครับถ้าท่านใดสนใจนะครับโทรหานะครับศูนย์ แปด สี่ เจ็ด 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 หก หก เก้า เก้านะครับหรืออยู่ที่ไหนทั่วประเทศไทยนะครับเราสามารถส่งรถให้ท่านถึงที่บ้านให้ไฟแนนซ์ไปเซ็นถึงที่บ้านนะครับรับประกันความพอใจส่งรถให้ถึงประตูบ้านแน่นอนให้ช่างที่ไว้วางใจให้ศูนย์ตรวจสอบดูก่อนว่ารถคันนี้ดีเหมือนที่ผมได้นำเสนอท่านไหมนะครับเพราะฉะนั้นเองถ้าท่านได้สนใจนะครับมีอยู่สองคันนะฮะอันผ่านรุ่นใหม่ล่าสุดนะครับปี สองพันยี่สิบ นะครับสีขาวอยู่ข้างผม สองล้านเก้าแสนห้าหมื่น บาทเท่านั้นนะครับ และอีกคันนี้รุ่นก่อนมานะครับปี สองพันสิบสอง ราคา หนึ่งล้านสองแสนห้าหมื่น บาทพร้อมคันไหนชอบคันไหนนะครับโทรหาได้เลยนะครับหรือมีรถที่จะเปลี่ยน นะครับมีรถแลกมีรถเทรดกันก็ได้นะครับถ้าสนใจมาดูตัวจริงก็มาดูที่มงคลคาร์เซ็นเตอร์อุบลราชธานีนะครับก็ฝากติดตามนะครับ ช่องทางการติดต่อสื่อสารมีรถเข้าใหม่นะครับผมจะส่งให้ท่านดูทุกทุกวันนะครับฝากกดแชร์ฝากกดไลค์นะครับถ้าชอบก็กดไลค์ถ้าใช่ก็กดแชร์ให้ด้วยมีญาติๆสนใจรถมือสองรับประกันว่าไม่ผิดหวังอย่างแน่นอนวันนี้ต้องขอบพระคุณที่ติดตามและก็ฝากสวัสดีนะครับขอสวัสดีปีใหม่ไทยนะครับทุกๆท่านนะครับในวันสงกรานต์ที่ผ่านมาวันนี้วันที่ สิบเก้า เมษายนนะครับ สงกรานต์เพิ่งผ่านไปนะครับขอให้ทุกท่านมีแต่ความสุขความเจริญนะครับโชคดีปีใหม่กันทุกๆท่านนะครับขอลาไปก่อนสวัสดีครับ